ความหมายของความสำเร็จที่นุ่นชอบที่สุดตั้งแต่เกิดมา 20 ปีเลยอะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Araya Psk นะคะ ความหมายของความสำเร็จที่นุ่นชอบที่สุดตั้งแต่เกิดมา 20 ปีเลยอะทุกคนอันเนี้ยก็เอามาจากหนังสือเรื่อง The Strangest Secret ของคุณเอิร์ลไนทิงเกลซึ่งเขียนไว้เมื่อ 64 ปีที่แล้วอะคุณคนนี้นะคะเขาก็ได้นิยามความสำเร็จว่าความสำเร็จเนี่ยมันคือการที่คุณน่ะรู้ว่าคุณอยากจะเป็นใครในอุดมคติเลยอะแบบ เนี่ยแหละแบบคนที่ฉันอยากจะเป็นอะแล้วคุณเดินไปทางนั้น แค่นั้นจบอยากจะแบบเป็นครูก็เป็นครูไป บางคนเนี่ยอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ เราก็เป็นแม่ค้าออนไลน์เราก็ทำแม่ค้าออนไลน์เลย หรือว่าใครอยากจะแบบเป็นนักพูดที่ดีขึ้นเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีขึ้น เป็นนักเขียนที่ดีขึ้น เราก็แค่ทำมันในทุกๆวันคือเราได้ก้าวไปในคนที่เราอยากจะเป็นในทุกๆวันน่ะ แค่เนี้ยก็คือความสำเร็จแล้ว ปัญหาหลักเลยเนี่ยก็คือคนส่วนใหญ่อะ ไม่คิดเลยว่าเราอยากจะเป็นใครหรอ เราก็แค่เดินตามคนข้างบ้านหรือว่าคนที่ดูประสบความสำเร็จอะบางทีเราแบบเห็นเขาเป็นอันนี้เราก็อยากจะเป็นบ้างไง เห็นเขามีอันนั้นเราก็อยากจะมีบ้างไง แต่ว่าเราไม่เคยแบบมีนิยามความสำเร็จของตัวเราเองเลย อันเนี้ยคือไม่ประสบความสำเร็จตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะเราไม่ได้มีนิยามไง เราเหมือนแบบความสำเร็จเนี่ยมันคือการที่เราวาดวงกลมไว้อะเราแบบเราเห็นนะคนที่เราอยากจะเป็นอันนั้นอะแล้วเราแค่แบบเดินไปทุกวันอะเหมือนเราระบายสีในวงกลมอันนั้นอะการที่เราไม่ได้คิดถึงความสำเร็จของเราคืออะไรอะ มันเหมือนกับการที่เราอะเอาเรือไปปล่อยไว้ในทะเลอะแล้วไม่เอาคนลงไปหรอกนะ เปิดเรือเลยสตาร์ทเครื่อง ไปเลยจ้า ไปไหนก็ไปเลยอย่างเงี้ย ชีวิตก็จะเป็นอย่างนั้นเลย แล้วคิดว่าเรือลำเนี้ยมันจะไปถึงเกาะไหม มันจะไปถึงภูเก็ตหรือว่าไปถึงเกาะล้านไหม ไม่ มันอาจจะหลงไปอยู่อะไรอะขั้วโลกหรืออะไรสักที่แล้วมันก็คงจมแน่นอนอะเพราะอะไร มันไม่มีสมองไง มันไม่ได้คิด ไม่ได้คิดว่ามันจะไปไหนเลย คล้ายๆกับอะไร เรื่องสตาร์ทอัพใช่ปะสตาร์ทอัพที่บอกว่าฉันจะแบบนั่งเรือไปที่ไหนก็ได้ที่มันพาฉันไปแต่ในสตาร์ทอัพมันยังมีคนนั่งไง มันยังมีสมองไง มันต้องคิดว่ามันจะแบบ ยังไงต่อ แก้ปัญหายังไงต่อ ไปยังไงต่อ แต่ว่าถ้าการที่คุณไม่ได้คิดถึงว่าคุณอยากจะเป็นใครเลยอะแล้วคุณก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเรือลำนั้นแหละ แล้วคุณเอิร์ลไนทิงเกลเนี่ยเขาพูดไว้ว่าแบบเหมือนตอนเนี้ย มนุษยชาติอะไม่ใช่พูดถึงตอนนี้หรอกตอนนั้นอะมนุษยชาติอะเหมือนแบบมันมีกรอบอะไรบางอย่าง กรอบในสังคมเนี่ยบางคนอะเคยได้ยินมาว่า the survival of the fittest ใช่ไหมว่าคนที่มันแบบแกร่งที่สุดเนี่ยแหละ มันต้องชนะมันต้องอยู่รอดใช่ปะมันเป็นเหมือนวิวัฒนาการอะไรอย่างงี้ไง แต่ว่าสังคมในปัจจุบันน่ะเขาบอกว่ามันเป็นการที่เราอ่ะไม่ให้คนที่อ่อนแอแพ้เท่านั้นเองมันไม่ใช่การที่แบบเรามาป้องกันให้คนที่เก่งชนะไม่ใช่เราป้องกันให้คนที่อ่อนแอเขาไม่แพ้หรือว่าเขาไม่ตกหล่นไปความคิดที่แปลกใหม่มากๆซึ่งคีย์หลักที่สำคัญเนี่ยในการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวอ่ะ ในชีวิตเนี่ยมันก็คือการที่เราอ่ะคิดถึงอะไรเท่านั้นเองเราอ่ะจะเป็นสิ่งที่เราคิดถึงเลยอ่ะถ้าชีวิตใครบางคนเนี่ยไม่คิดอะไรเลยเขาก็จะไม่เป็นอะไรเลย <laughs> คือหมายถึงว่าไม่ได้แบบเป็นอะไรเลยอ่ะเพราะว่าการที่เราอ่ะคิดอะไรบางอย่าง มันก็เหมือนการที่เราอ่ะปลูกเมล็ดพืชลงไปในสมองแล้วก็จักรวาลของเราอ่ะจักรวาลของเราเนี่ยมันก็เป็นเหมือนพื้นดินเรียบๆถ้าสมมุติว่าเราอ่ะเอาเมล็ดฟักทองไปหยอดอ่ะสักวันหนึ่งมันอาจจะเป็นเมล็ดฟักทองใช่ไหมแต่ถ้าเราอ่ะเอายาฆ่าแมลงอย่างเงี้ยไปพ่นไว้อ่ะในดินของเราเราอ่ะมีสิ่งที่จะทำให้ความสำเร็จอ่ะเป็นจริงอยู่ในตัวอยู่แล้วทุกคนแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะปลูกความคิดอะไรไว้ในสมองของพวกเรานิสัยของเราเองดังนั้นเนี่ยเราต้องมาตัดสินใจว่าเราอยากจะเป็นคนแบบไหนเราอยากจะเป็นใคร หรือว่าบางคนอาจจะแบบ เป็นมันอาจจะไม่ได้มีคำนิยามอะเราอยากจะเก่งขึ้นในเรื่องไหนอะเป็นนักเขียนที่ดีขึ้นอย่างนี้เป็นนักพูดที่ดีขึ้นไหมพอเราตัดสินใจได้แล้วเนี่ยเราก็แค่เดินไปทางนั้นในทุกวันเราอาจจะแบ่งเวลา5นาที10นาทีอย่างเงี้ยมาทำสิ่งที่เราแบบ เราอยากจะเป็นมาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้เป็นคนที่เราอยากจะเป็นในทุกวันแค่นั้นน่ะเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตเนี่ยเราแบบสำเร็จแล้วเราชนะแล้วในทุกๆวันเราอ่ะไม่จำเป็นต้องรอถึงวันที่เราอ่ะได้ครอบครองสิ่งนั้นหรือว่าได้รับการยกย่องจากคนแบบทั้งโลกอะไรแบบเยอะขนาดนั้นน่ะเราไม่ต้องรอถึงวันนั้นหรอกรอถึงวันนั้นก็เหี่ยวก่อนพอดีนะแต่ว่าเราอ่ะได้ทำในทุกๆวันได้ก้าวเดินไป1ก้าวทุกวันอย่างเงี้ยแค่นั้นน่ะมันก็คือความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแล้วบางทีเนี่ยเราอ่ะไปคาดหวังกับผลลัพธ์มากเกินไปจนเราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะสามารถทำอะไรบางอย่างได้เราอ่ะสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้ได้เป็นนักเขียนที่ เก่งขึ้นได้เป็นนักพูดที่ดีขึ้นกว่านี้ได้หรือว่าเป็นดีไซเนอร์ที่ดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมให้ทุกคนอ่ะตัดสินใจใช่ไหมว่าเราอ่ะจะเป็นเราในอุดมคติยังไงลองคิดดูว่าจริงๆแล้วเราอ่ะ ถ้าเป็นเราในอุดมคติเลยแบบเลิศเลอ perfect อ่ะมันเป็นยังไงแล้วเราก็แค่แบ่งเวลาทุกๆวันอ่ะมาสร้างนิสัยเพื่อที่นิสัยนั้นอ่ะจะพาเราให้เราได้เป็นคนคนนั้นจริงๆส่วนนุ่นเนี่ยก็อยากจะเป็นนักพูดที่ดีขึ้นให้คนอื่นน่ะได้รู้สึกดีกับชีวิตมากขึ้นหลังจากที่ได้ฟัง ถ้า content creator คนไหนเนี่ยที่ยังไม่มีไม้เซลฟี่นะ ตอนนี้นุ่นก็เป็น CEO นุ่นนะคะ ได้สั่งผลิตไม้เซลฟี่มาแล้ว 200 อัน ซึ่งหัวของไม้เซลฟี่ของนุ่นเนี่ยมันก็มีความถึกทนมากๆ แล้วก็สามารถใส่ได้กับ tripod หรือว่าไม้ขาตั้งกล้องทั่วไปเลยเนาะสำหรับ 8 คนแรกที่ทักเข้ามาเนาะนุ่นก็จะมีแถม 130 พาดหัวที่ทำให้คนชะงักงันนะคะ เผื่อว่าครีเอเตอร์คนไหนนะ ยังเครียดกับการคิดหัวข้อหรือว่าคอนเทนต์ในแต่ละวันเนี่ย ก็มา F กันได้เลยนะคะ ซึ่งปกตินะคะ ราคาของหัวข้อนี้อยู่ที่ 990 แต่ว่าถ้าใครทักมา 8 คนแรกนะคะ ก็ฟรีไปเลย นุ่นก็จะแถมให้กับอันนี้ราคา 450 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย บวกกับพาดหัว 130 หัวข้อเนาะ ของนะคะก็จะมาประมาณต้นเมษา ใครสนใจยังไงสามารถทักไลน์นุ่นมาได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนุ่นได้นะคะ ที่ YouTube Araya Psk จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไป แล้วก็ข้อคิดจากหนังสือและความไร้สาระในชีวิตของเราเอง หรือใครชอบดูในเพจก็สามารถติดตามไว้ในเพจอารยาสตอรี่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ บาย